ข้างในร้อน
เค้กเป็นเค้กข้างในนะคะ
อันอันนี้ไม่ต้องเอาไปคืนซื้อเลยค่ะเอามาตั้งไว้ไหนล่ะ นี่ครับสวยค่ะใช่ค่ะ เบาบางยังคะ
เอาอะไรดูออเดอร์ค่ะเป็นสิบ บาริสต้าฉันหายเคี้ยวไปเลย
เดี๋ยวนะอย่าว่า อันนี้คือ ไม่อันนี้คือใบออเดอร์หรอ ป่า โอ้ my god เลิศมากค่ะทุกคน นี่คาเฟ่อย่างสวยใช่ มาริต้าสู้ๆนะคะ ไปค่ะน้ำอ้อย หายไปแล้ววันนี้ <laughs> นี่ อันนี้คือเมนูอะไรคะ ชา ชาเขียวมัทฉะใช่ไหมคะโอ้ my god อันนี้คือไปเก็บชามาจากญี่ปุ่นเหรอคะ
ใช่ผมไป
โอ้ my god เลิศมากค่ะ
ชั้นสามกำลังนั่นละ
ทยอย ดูใบออเดอร์
ยอดกับต้นเลยเอาไปเข้าไปเข้าไป
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ใบออเดอร์ค่ะ
พี่น้องเออว่ามันทั่วโลงลาน ว่ามันบริษัทบริษัทจะทั่วกรุ๊ปอันแอนนี่แอนนี่ทัวร์กับวัตถุ แต่แต่แต่วันนี้ลูกค้าไอ้แต่วันนี้ลูกค้าอันมิจะบอกว่าโดยเต็มอยู่ โดยโดยคนลาวมันบอก คนคนลาวแบบแบบคนลาวมาหลายแห่ง น่าจะมีเปิดเพลงเบาๆตอนนี้ลำโพงมันอยู่ใกล้คนขายออเดอร์แล้วมันมันเปิดดังไม่ได้เพราะมันฟังไม่รู้เรื่อง ใช่มันมันมันต้องมันต้องเอาไปเปิดตรงอื่นอ่ะ
เราต้องซื้อผักไซส์ใหญ่เพิ่มอีกหนึ่งใช่เอาไปเก็บ
อ่าเอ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 าเก็บไม่พอเลยแต่ว่าเอาไปถึงก็ได้เนี่ย
เอาไว้เอาไว้ออกมาเก็บเก็บของอย่างเดียว แอนนี่ทัวร์ลงร้านมากจ้าแอนนี่ทัวร์แอนนี่ทัวร์อร่อยมากจ้าครับ
อันนี้ทัวร์ลงร้าน
นี่ คุณแม่สั่งอะไรบ้างครับวันนี้ ปาดมาชาคิวที่หนึ่งสองห้าเลขที่บอกตัวนี้ป่ะแม่ <laughs> ไม่มาครับบอสโนตอยู่ไหนเอาอยู่กรุงเทพ เอฟ ซี บอสโนตเหรอเนี่ย ได้แต่ไปคุณพี่ คิวที่หนึ่งสองหกสองหาพันเนี่ย สวัสดีครับเชิญครับ ขอบคุณนะครับคุณย่ามาพูดเดี๋ยวตี อ๋อขอบคุณหลายด้วยคุณแม่เด้อครับผม อันนี้คิวที่เท่าไหร่ครับ โอ้ใกล้แล้ว <laughs> แซ่บบอจะซิมเอาบ้านได้แต่อยู่ อืม อันนี้ชิมดูก่อนว่าถ้ามันไม่หวานก็อาจจะบีบเพิ่มเพิ่มหรือบางคนเขาหวานแล้วก็แล้วแต่คนชอบ หยิบหยอดน้อยอันนั้นน่ะหยิบหยอดจิ๋ว หยิบหยอดจิ๋ว บางคนเขาอยากมันหวานเขาก็บีบ วายมาแล้วตีตาแล้ว ตีตาแล้ว รอช่องครับ <laughs> รอช่องครับพี่ รอช่องวัดเจดคือบเดี่ยวน้ำตลาดไหมครับคือเรามาจากวัดเจดแล้วก็เอามาใส่ในนี่เลย บอกมันมันสีรสชาติต่างกันกับจากหม่องอื่นนะ แซ่บ แซ่บอันนี้ชาเขียวแซ่บไหมน่ะดูดไป คอมเมนต์ได้นะครับจางจืดหวานว่าได้หมด หนึ่งสองห้า ป้าขอเอ้ยขวัญมาหนึ่งสองห้า แม่จะได้กินแล้วหนึ่งสองห้า
มีสามก็เดี๋ยวทานเค้กเล่นๆรอแม่แบลนะคะ
รอไปแบลเลยเหรอ
อาจจะหมดก่อน
ตอนนี้เราช่องหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
เราช่องหมดแล้วเด้อพี่น้อง
เราช่องกำลังมาจากวัดเจดค่ะเรา
สองที่ได้อยู่ใช่ไหม
หนึ่งสองห้าไปแล้วเนาะ
แต่บริษัทอะไรนั้นเราชอบ
กำลังทำ
อ๋อสั่ง
เราชอบเหรอคะ
โอเคเนาะครบไหมครับเอาครบเนาะ
ไอ้น้ำกำลังทำให้ตอนนี้ค่ะคิวพอดีเลยถึงคิวพอดี หนึ่งสองห้าพอดีขนาดมาริตาสามคนเลยเนี่ย อยากทุบอันนี้ออกไหมล่ะทุบใช่ไหม
มันมันไม่หวังหันเนาะตอนนี้ด่ากับหามซีซูซีกันอยู่นี่กันพอดีตากันไดหมุนไปหมุนมาอยู่มันแคบ ใช่ข้างบนหนึ่งสองเจ็ดกดไหม กดเนี่ยกดหนึ่งสองเจ็ดเนี่ย
รอนะรอที่ก่อน
ใช่รอบ แล้วถ้าเกิดแล้วถ้าเกิดกดปุ๊บรอบไปไม่มีไม่มีอะไรเรียกกันนะ เลือกขึ้นไปตี
มันมีสองห้างก็คือไปเสิร์ฟก่อนแต่บอกว่ารอนะ
แม่ แม่หิจอยเลยเอ้าคือมาแต่งหน้า คือมาแต่งหน้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
แม่ก็บอกว่า แม่ต้องเห็นเบอร์แล้ว
โอ้
แต่น่าจะหน้าเขียว
ให้บ้าง เพราะว่าโทรศัพท์แม่มันลำบากมากเพราะว่ากูคุยมันเรารู้ยัง โอ้
หมดไงโทรศัพท์ก็ไอ้ไง
เป็นไงบ้างข้างบนสงบดีไหม เออ เอามาเนี่ยอืม ข้างนอกก็นั่งได้นะครับแต่ข้างนอกจะร้อนนิดนึง ตอนนี้ข้างนอกจะร้อนแต่ว่าลูกค้าลูกค้าจะนั่งข้างในก่อนข้างนอกมันจะร้อน จะไปแล้วนี่แหละ ศรีสะเกษรออยู่ พาร์ทไบออเดอร์
ล่าสุดบอกกันเครอช่องมาเฮ็ดมาเลยลงมือมาเลยเพราะให้เห็นเฮ็ดมันเลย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 ไปเลย
คือขอบอกว่า
แต่บางทีมันเยอะเขาก็
พรุ่งนี้มันงานทุ่งไง
เขาก็เขาก็ต้องเอาทุนไปซื้อของไงเข้าใจปะ
ก็ออกก่อนอ๋อก็ก็จ่ายรถหน้าไง
อยากเป็นเราเราเราละสามลัง ปลูกกี่นาที
ไม่แอนว่ามันไม่แอนว่ามัน ไม่แอนว่ามันมันสีแข็งบอลบ้างด้วย เอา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 เร็วกว่านี้ได้ไหมอ่ะห้าทีไม่มันนานไป
เอาเอาเร็วกว่านี้
ประมาณห้า
วอร์มตู้ไว้ก่อน ป้ามาเอาไว้ช่วงธรรมดา
ใช่ค่ะ
พี่จะเอาอยู่ไหมคะแม่ อ๋อเลย
ผู้ได้ไปส่งสั่งเรานี่ หนูจะไปไหน
หนึ่งสองห้าได้แล้วนะคะเหลือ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 แก้วหนึ่งนะคะอะไรไปไหน
เอา เอา มันจะไปทำอะไรไทยอ่ะสัน
อะไรอีกเบิร์ดหนึ่ง ไหวไหมคะไหวไหว
ชาเขียว อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ใช่เหรอเมื่อกี้ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
เรียบร้อยค่ะอย่าลืมหยิบกล่องนะคะ
น่ารักมากบักส้มบักส้มยูสู
ต้มยูสุ
นี่
ลูกค้าเขาว่าพร้อมกันเนาะ
เมื่อกี้แบบ
ทำว่าตอนนี้มันแบบเมื่อกี้โอ้ อันนี้มีสิบหกอันยังไม่พอเมื่อกี้
feel แบบว่าบีทีดำเนินสาขาสาขานอกเมืองไหมกูอยากรับมันสัตว์อยู่กลับบ้านเรามาแวะกลับบ้านเรามาแวะนี่สิไหม
หนึ่งสองแปดจ้า
หนึ่งสองแปดสั้นใดอ่ะ <laughs> ทั้งหมดแน่เลย มันต้องกดไม่ไม่ไม่กดใช่ไหมบ่ไม่ไม่กดเลยบ่ ไปแม่สู้ ให้ผมให้ผมเซลฟี่บ่แม่ เอาให้เพื่อนถ่ายกันได้หรือไหม มาผมผมนั่งด้วยอ่ะ ได้บอ มา
ยังไงจะถ่ายยังไง
มา เชื่อ ได้บอ อายืนก็ได้
ยืนดิ
อาเทือหนึ่งอาบาทน้อยบาทน้อย
น้อย
ขอบคุณครับซิมซิมซิม
ขายได้เงินแล้วตอนไหนกันไปซื้อไม่ได้เครื่องกาแฟเนาะ
อะไรนะ
น้องลาชู อืดละ
ได้อยู
มีลิตรประมาณสองร้อยแก้วไงแต่เราขายวันละสามสี่ร้อย
่
แต่ถ้าต้องหาเมื่อไรมันมันอาจจะระเบิดอะ
เทิร์นมันเทิร์นได้ป่ะนี่
นอกจากจะขายแล้วก็ซื้อมาใหม่ขายมือสองแล้วก็ซื้อมาใหม่
เออมันได้
ก็เป็นอย่างนี้อย่างมันตุ่มอะ
เดี๋ยวบ่ายสามเขาเงียบหรือว่าบ่ายหรือว่าเขาแห่แล้วเขาอาจจะบึ้มมาอย่างนี้ เขาแห่แล้วเขาสิบึ้มมาอีกแห่ทุ่งสีเมือง โอ้ยทรงผมเนี่ยแต่เสาไม่มีขยับเลยมา อยู่ดิไปตะไน พี่อันนี้พนะ
ผิดร้านหรือเปล่าไม่ไปอยู่
อ๋อฟินขับเหรอ ไม่เดี๋ยวได้ไป เปลี่ยนร้านเลย
กี่ดื่มกี่ดิ้ง
วันละร้อยดื่มก็ได้นะ
แอล
ให้แอบบ้าง
ก็บอกเขาไปว่าเพิ่งไปรับแขกมาก็บอกเขาไป จบแขกมาแล้วก็เบื่อแล้วก็มาทำคาเฟ่ไปแล้ว งานอดิเรก
แม่แซมเป็นไงบ้าง
หนึ่งสองเจ็ดกับหนึ่งสองแปด
อย่างงอย่างงอย่างงเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาหน้ากัน มันเหลือเด้ มันเที่ยงแล้วมันก็เริ่มเออเลอแล้ว เอาวันนี้กลายเป็นแผนกตักน้ำแข็งแล้วนี่คนนี้นี่
ไปไปทุกแผนกนะครับ
<laughs>
ตอนนี้เป็นเป็นทุกแผนกแล้วครับ
เอออันนี้โรยด้วยอะไรนี่ คอฟฟี่สิ
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าเมนูอะไร
ลาเต้ครับเสร็จเป็นแบบแยกชั้น
อะไรนะ
มันแยกชั้นครับเสร็จแยกแยกชั้น
อ๋อข้างล่างคือนมบ่
ใช่ครับ
อืม
ให้ลูกค้าคน
วิสวยนะ
ความสวย
สวยนะว่าไม่ได้ แม่แซมไงบ้างหน้าผมเมื่อเช้าโอเคไหมเขาทำดีไหมได้อยู่เนาะ
บอกบีมเขาบอกว่าเป็นแบบชิลๆสบาย
ก็ฉันก็โอเคอยู่ชอบอยู่ บอกกี่ไร
กะเพราขาหมูไข่ดาวพิเศษ
อะไรจ๊ะ อ๋อ สวัสดีจ้า จากไหนครับ อ๋ออันขอนแก่นบอก อันทักไปว่าพี่ โอนเบอร์นี่บอก โอเคครับผมบัญชีและยอดเด้อ จ้า
เอาเพิ่มกินอะไรนะ
ไปค่ะลูกหลานวารุณสู้ๆวารุณสุนทาน ได้แล้วบอกตีตีแล้วบอก โอ้ <laughs> อะไร
ของพี่ของพี่ ของของใบเตยของพี่เขาสองคน
โอ้ยให้ให้อะไรดีวะเดี๋ยวฝากไว้ฝากไว้ส่วนกันด้วย ฝากลูกไอ้ฝากกันลูกด้วยนะคะ
เขาบอกว่ากะเพราไข่ดาวเออหมูสับไข่ดาวไม่สุก ฮะ สั่งนี่แหละ ด่าไม่สุกไข่ดาวไม่สุก
หนึ่งสองเจ็ด ไม่เสิร์ฟเขาก็ได้
มาดิวะ
คือสงสัยที่งานมาเป็นครอบครัวเลย โอเค
เข้ามา
ไม่บอกมาเลย เดี๋ยวพี่ลบเอง เฮ้ย